แม่พระของคนไร้บ้าน นางฟ้าของหมาแมวข้างถนน วันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณเปียทิพย์คุ้มวงศ์อายุ แปดสิบสี่ ปี เป็นแบบนี้ครับ ริมถนนกลางเมืองหลวง รถราวิ่งขวักไขว่เกือบชนร่างชายมอมแมมข้างถนนเสียให้ได้ เธอค่อยๆชะลอรถยนต์ส่วนตัว แล้วหยุดลงใกล้ชายคนนั้น เธอเปิดประตูออกไป รถบ้าระห่ำที่วิ่งสวนทางไปมากลางถนนทำให้เธอต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว เธอเพิ่งออกจากร้านสะดวกซื้อเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว หลังผ่านมาเจอชายมอมแมมคนนี้แล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้เขายังอยู่ที่เดิม เธอวกกลับมาที่นี่อีกครั้ง พร้อมอาหารและน้ำดื่มเต็มถุง เธอเดินไปถึงชายมอมแมมผมเผ้ารุงรังคนนั้น แล้วยื่นถุงให้ เวลานี้ไม่มีใครเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยจากดวงตาคู่สวยของเธอได้ดีเท่ากับชายไร้บ้านคนนี้อีกแล้ว เธอทำอย่างนี้กับคนไร้บ้านทุกคนที่เธอผ่านไปเจอ ไม่เว้นแม้แต่หมาแมวข้างทาง เธอชื่อเปียทิพย์คุ้มวงศ์ดารานักแสดงชื่อดัง เปียทิพย์คุ้มวงศ์ชื่อจริงสุนิสาคุ้มวงศ์เกิดที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตรงกับวันพุธแรมสี่ค่ำเดือนหกปีมะเสง ในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นพ่อค้าขายข้าวสาร คุณแม่เป็นนักดนตรี มีบ้านอยู่แถวบางกะปิ เธอเป็นลูกคนที่สามในจำนวนพี่น้องหกคน สุนิสามีนิสัยร่าเริงสนุกสนาน ชอบลงไปร้องเพลงในตุ่มใบไม่มีน้ำให้ตัวเองฟัง เธอมีคุณแม่เป็นคนสอนร้องเพลงให้มาตั้งแต่เด็ก เรียนชั้นประถมที่โรงเรียนวรรณวิทย์ เรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนสายปัญญา อายุราว สิบถึงสิบสอง ปี เธอมีโอกาสได้เล่นละครเยาวชน ออกอากาศทางทีวีช่องสี่บางขุนพรหม อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี ไปสมัครคัดเลือกเป็นนักร้องนักแสดงของโรงงานยาสูบ ปรากฏว่าเธอผ่านเข้ารอบ ได้เป็นนักร้องนักแสดงประจำโรงงานยาสูบ มีครูหน้าถาวรบุตร หัวหน้าวงดนตรีโรงงานยาสูบ เป็นครูสอนร้องเพลงให้เธอ จบชั้นมัธยมปลาย ร้องเพลงเก่งระดับมืออาชีพ ยุคนั้นโรงหนังเปิดให้บริการแต่เช้า สุนิสาไปเป็นนักร้องประจำโรงหนังหลายที่ ก่อนย้ายไปร้องเพลงตามไนท์คลับต่างๆทั่วกรุง เช่นร้องที่สีดา บางกอกชาชาชา ลิโด โลลิต้า และดาราไนท์คลับเป็นต้น ระหว่างเป็นนักร้อง ด้วยความที่สุนิสาเป็นคนสวย บุคลิกภาพดีมีเสน่ห์ จึงได้รับการชักชวน ให้ไปเล่นละครเรื่องแรกในชีวิต เงาร้ายในดวงตา ของคณะชื่นชุมนุมศิลป์ ต่อด้วยเรื่องสาบสวรรค์ และปราสาทมืด ของคณะเชนรัชดา ทั้งสามเรื่องนี้ออกอากาศทางทีวีช่องสี่บางขุนพรหม จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก อายุ สามสิบสอง ปี เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตเรื่องตลาดพรหมจารีที่สร้างโดย หกเจ็ด การละครและภาพยนตร์ของสักกะจารุจินดาผู้กำกับชื่อดังที่เป็นคุณพ่อของดวงดาวจารุจินดานักแสดงน้องใหม่ในขณะนั้นในเรื่องนี้สุนิสาหรือที่ใช้ชื่อในการแสดงว่าเปียทิพย์คุ้มวงเล่นเป็นแม่ของนางเอกซึ่งแสดงโดยดวงดาวจารุจินดาเปียทิพย์ตีบทแตกกระจุยส่งผลให้เธอได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อมาได้รับรางวัลเดิมเป็นครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากเรื่องเงาราหูกำกับโดยเปียกโปสเตอร์ จากนั้นเปียทิพย์คุ้มวงก็มีผลงานทางจอเงินตามมาอีกหลายเรื่อง จนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำจากเรื่องอาอีรับบทเป็นแม่นางเอกซึ่งแสดงโดยนางเอกหน้าหวานวาสนาสิทธิเวช ในช่วงแรกที่เข้าวงการนั้นเปียทิพย์คุ้มวงมักได้รับบทหญิงสาวเซ็กซี่ต่อเมื่ออายุมากขึ้นจึงได้รับบทชีวิตที่เน้นความสามารถทางการแสดงอย่างสุดฝีมือมีผลงานโดดเด่นทั้งหนังและละครโทรทัศน์ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยังได้เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงอีกด้วยชื่อชุดเครื่องลายครามบันทึกเสียงที่ห้องอัดคิงซาวส่วนหนังที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอมากที่สุดในช่วงวัยกลางคนคือเรื่องวันลีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขณะอายุ สี่สิบสี่ ปีเปียทิพย์คุ้มวงแต่งงานมีครอบครัวมีลูกสาวสี่คน ช่วงหลังอายุมากขึ้นเธอค่อยๆเฟดตัวเองออกจากวงการอุทิศตนช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งเพื่อนมนุษย์และสัตว์ร่วมโลกที่เธอผ่านไปเห็น เมื่อมีเมตตาจะทำให้รู้ว่าอะไรคือความรัก เมื่อมีกรุณาจะทำให้รู้ว่าอะไรคือการให้ เมื่อมีมุทิตาจะทำให้รู้ว่าอะไรคือความยินดี และเมื่อมีอุเบกขาจะทำให้รู้ว่าอะไรคือการปล่อยวาง เปียทิพย์คุ้มวงดารานักแสดงเจ้าบทบาทแม่พระของคนไร้บ้าน นางฟ้าของหมาแมวข้างถนน
อายุ แปดสิบสี่ ปี
บุญกุศลในความเมตตาปราณีจะดูแลคุณขอให้มีความสุขมากมายครับ